แต่ไม่ได้เกี่ยว
สิ่งเอ๋ยสิ่งเพชร เจ้า ประเทศประทับสถิต
อีนี่ตายไหม
เรียบร้อย
เป็นราชัน ในวันนยุค บางครั้งก็ถูก บางครั้งก็ผิด
สบายพระทัยแล้ว
ไม่สง่างามเหมือนเมืองไทย ไม่ยิ่งใหญ่เมืองไทยทั่วทิศ
ปราสาทล้างวังบรณะ
ไม่อยากให้หญิง มาอิงแอบ ไม่อยากจะแนบ
ราชบุตรสิงห์เพชร
แม่
ได้สังหารชีวิตศรีสุดาจันทร์
นั่งมองเสื้อกันเหรอ
สอบราชราชรถ เอาทวนกระทบทั่วสารทิศ ศัตรูสิ่งเราก็เสื่อมฝีมือเราเหนือ มากฤทธิ์
บทบาทการแสดงของพระเอกนำชัยบุญนาคทำการไล่ลำเสมอหลัก เสมอใหญ่ในแม่บทการลำนั่นคือเสมอสามลา
อ๋อ แม่ถามกันมาแล้วเกิน ว่า ว่าดาวตลกลูกหมีลูกเมิร์ฟมาหรือเปล่า
มา
ยังไม่มีบทแม่ยังไม่มีบท ช่างนนท์ดูยังเรื่องนี้ ดูยังใช่ไหม เดี๋ยวปีหน้าหลวงพ่อต้องหามาอีกปีหนึ่ง เพราะว่าปีนี้หลวงพ่อดูไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวปีหน้าหามาก็ดูไม่รู้เรื่องอีก บอกอะไรบอกอะไรลิเกอะไรตายกันทั้งคืนเลย
ถ้าลิเกเล่นถึงสองก้นตักก้นตายแน่เลย
อันนี้ นั้นตายยาก มันจะตายต้องทุรนทุรายหลายปีกำเริบเลย แม่จ๋าพรุ่งนี้อย่าลืมพระเอกกรพรเทพพรทวีพรุ่งนี้คนดูอาจจะเยอะเพื่อกันความผิดและพลาดหวังเดี๋ยวแม่นอนที่นี่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไม่ทันนะหรือเปล่านอนเลยนอน แต่นอนได้ถุนทลาอย่าเล่นไพ่อย่าเล่นไพ่เลยคืนนี้แม่ เดี๋ยวมีไพ่เล่น นอนรอเลย เฮ้ยเราเล่นกันยังไงนะคนดูตายไปหมด อ๋อนู่นอีกสอง
เขานอนดู
อ่ะ โอ้รวยกันแท้ๆแม่ด่าคนบ้านแพน
ทำไมอ่ะ
เขาเช่าหน้าโรงลิเกนอนกันซะแล้ว เมื่อมัน
ราชบุตรสิงห์เพชร
ไหวไหมเนี่ยไม่ใหญ่ ทำท่าลิเกเราจะไปไม่รอดยังไงไม่รู้
ความบอบช้ำในใจ
แม่ไหว
แม่หลงไหลไฟตัณหา จึงทำให้พระองค์เกลียดผู้หญิง
สาว
ไปเน้นเป็นกษัตริย์
ไม่ได้ยินไงเขาไม่ชอบบรรเลง ให้ตีอยู่ได้
โดนส้นตีนระนาดกูไม่ช่วยนะ
ฮะ
รับส้นตีน
แดกม้ากันไปเนี่ยตีกันจังเลยนะ เดี๋ยวพัดพานเผาลงลิเกเลย สาธุเชื่อว่าได้โปรดทราบณบัดนี้ลาภเอารถคนจะสิงจะบรรทม
เฮ้ยคนละเรื่อง
ชื่ออะไร
คนละสิงพ่อมึงสิงเพชร
สิงเพชรนะ
เล่นผิดซะแล้วลูกหมีทำยังไง
กูบอกแล้วไม่เล่นลีลาวดีมันก็ไม่เชื่อกู
กูบอกให้เล่นอีกค้างเล่นอีกค้างป่านนี้ไปตามอีค้างไปเจอยายคอยแล้ว แม่ลิเกเล่นผิดราคาเดิมเพชรสิงห์ใช่ไหมเนี่ย
สิงเพชรเพชรสิงพ่อ สิงเพชร
เฮ้ย ห้ามร้องเพลงบัดนี้ลากเอารถสิงห์เพชรจะมาทนเข้าใจเปล่า
ในขณะที่ราชบุตรสิงห์เพชรบรรทมอยู่
ไม่รู้เห็นมันเลือกคล้ายๆกัน
มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิง ขยอง เจอ
โอ้
กับน้อง
ไอ้ลิเกขาสั้น
พู ดจา
ขาสั้นก็ขยันเดินจัง
นวด
พี่สัญจร ร่อนเร่ มา
ไม่ตกแม่ไม่ตก
ยัง
น้ำพระพุทธมนต์
อุตส่าห์
น้ำมนต์มึงไปเยอะไปแล้วเนี่ยเปียกหูกูแล้วเนี่ย
ให้พั กกาย
เสียงใครอะ
ให้ส่งเสียงให้ร้องเพลง ไปสั่งให้มันหยุดบัดเดี๋ยวนี้
เคยนอนที่เคย
ใครมาเปิดสเตอริโอ
ไป
พักผ่อน
ปิดเลย
แต่สา
ให้มันปิดบัดเดี๋ยวนี้กูจะนอน
ว กอดใครเขามีเยื่อใย
เฮ้ย อีเงาหัวขาด
แสดงว่าโดนเสร็จแล้วกู
เขาไม่ชอบเสียงเพลงมึงยังไม่ร้องเดี๋ยวถ้ามึงร้องอีกมึงตาย
มันหยุดหรือยังวะ
หยุดแล้วพี่ค่ะ
สั่งให้มันหยุดกูไม่ชอบ
อย่าร้องนะ
เร็วเร็วเร็วผมมาแล้ว
รู้เปล่าถ้าจะร้องร้องลำไยลำไยก็ได้ลำไย
โอเค
ขาล็อกขาล็อก
กูจะนอน
โอ้โหไหวตัวแล้วเกินแม่ไม่ตกไม่ตก
ฝนไม่ตกครับ
ถ้าตกก็เปียก
ไม่ต้องกลัวครับลิเกดวงเก้าถึงฝนจะตกเราก็เลิก
ครับ
เฮ้ยเราก็เลิก
เราเล่น
เออ
ไม่ตก
ท่านไม่ลุกเราไม่เลิก
ตบปากตัวเอง3 ครั้ง
ขยันภาคแข็ง นอนแล้วพี่ก็นอน
น้องเป็นผู้สาวขา
เฮ้ย
เลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน
อุ้ยตั้งใจมา
บ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสีเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมี ข้อสอบที่ออกวันใดยังบ่แต่ที่พอรู้วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบานใด
กูอยากจะไม่รู้หน้ามันว่าเป็นใคร
เอาหัวขาด
เพียงแค่สอดแนมซ่อมเบิ่งไออยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายสีเขาน้องก็สิบอกแค่สิบอกไปแย่งแต่น้องขอสแตนบาย ฟังเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
เทพสา
นั้นเลิกกันกับเขา
หมายที่จะมาแก้แค้นราชบุตรสิงห์เพชร
เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อกด
ดวงเก้า
แต่ว่าฉันแค่รอ
รับรางวัลด้วยครับ
พอเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา อยากเป็นผู้สาว บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่ บ่ฮู้ว่าอ้ายสิคิดจังใด ติดรอยังพอแก้ได้แต่ติดใจอ้ายน้องไปบ่เป็น บ่เป็นจังใดดอกใบปริญญาโอ้แต่ว่าเอามายากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นแค่เพียงอาย ช่องบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
ไม่ชอบ
บ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ บ่เลิกกันแน่ทอผู้สาวขา
เฮ้ยนี่ลิเกฮูรูปะเนี่ย
อยากเป็นผู้สาว
หยุดได้ไหม
ซ้อมบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
ไม่นะ
นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อกดดัน
ไม่เอา ไม่ชอบ
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
ไม่ ไม่นะไม่
ชอบอะไรละไปทั้งเอวเลยนะ
บ่เลิกกันแน่
ไป
ผู้สาวขา
หยุดนะมึง
อยากเป็นผู้สาว
บังอาจ
ตบลำไยเข้าไปแล้ว หยุดซะนะลำไย
เจ็บไหม
ลำไยเจ็บ
หุบปากซะลำไยประยุทธ์ไม่ชอบ
ลำไย
กูให้มึงหยุดร้องบัดนี้
ลำไยกลัวฝน ผิวลำไยเสียหมดเลย
ร่อนเลย
แวบเดียวแค่ดู
โอ้โหยิ้มเลย
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
ตังค์ไม่มีกูจะเห็นไหมเนี่ย
จะรีบมองไว้ว่ามันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแกล้งปลอม
ดัน
ไม่ชอบ
ทำเป็นเอาของมันเป็นยังดูเฉยเมยจนเธอมาพอมาเข้ามา
ไม่
ไม่นะ
ฟังแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงว่านารีบโทรหา
หยุดนะมึง
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
ไม่ชอบ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ไปนะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ไม่ตกแม่ไม่ตก
หัวใจ
ไม่ตกไม่ตก
บังอาจมึง โอ้ย
เจยุกูไปไหนแล้วเจยุกูเลย
เอาซะหมดเพเลย
ไม่ตกครับไม่ตก
เจบูไปไหน
โอเค
ขอ พักก่อนนะครับขอได้รับ